สิ่งที่ไวรัสกลัวคือประชากรภูมิต้านทานในร่างกายของเรา ดังนั้นถ้าหากว่าตับดี ลำไส้ดี น้ำเหลืองดีเนี่ย ไอ้เจ้าโควิดมันกลัวแน่นอน ภูมิต้านทานในแต่ละช่วงวัยไม่เท่ากันค่ะ วัยรุ่นเนี่ยจะดีกว่า แต่ผู้สูงวัยเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ เป็นเพราะว่าต่อมไทมัส ซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นโรงเรียนฝึกขุนพลผู้นำทัพของเราเนี่ยมันเริ่มที่จะหดตัวเล็กลง ไอ้เจ้าขุนพลผู้นำทัพเนี่ยเขาเรียกว่า T เซลล์ค่ะ มันเป็นเสมือนหัวหน้าเลยนะทุกคน ที่มันจะคอยไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นๆนะคะ ว่าให้ทำงานยังไงต่อสู้กับเชื้อไวรัสยังไง ทีนี้พอขุนพลเริ่มที่จะลดน้อยลงเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าพลทหารของเราไม่กล้าที่จะออกรบเต็มกำลัง ก็ดูเหมือนว่าภูมิต้านทานของเราเริ่มที่จะทำงานลดลง แต่ไม่ใช่ว่าเจอเหตุการณ์นี้แล้วเราจะหมดหวังนะคะ เรายังมีอวัยวะอื่นๆอีกที่สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้ นั่นก็คืออันดับแรกเลยต้องดูแลตับของเราให้ดีค่ะ เป็นเพราะว่าตับของเราสามารถผลิตกระสุนเอาไว้ดักจับเจ้าโคโรนาไวรัสได้ กระสุนอันนั้นเรียกว่า complement ค่ะ ดังนั้นเราจึงควรกินอาหารบำรุงตับ นั่นก็คืออาหารที่มีรสขมนั่นเอง มันก็จะมีตั้งแต่บอระเพ็ดขี้เหล็กฟ้าทลายโจรหรือว่ามะระค่ะ และเราควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ตับของเราไม่ชอบ อันดับแรกเลยก็คือน้ำตาลนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในขนมหวานหรืออะไรก็ตามแต่ หรือแม้กระทั่งน้ำตาลในเครื่องดื่มที่เขียนว่า fructose corn syrup อันนี้ก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะ แล้วทุกๆ ครั้งที่เรากินน้ำตาลเข้าไปนะคะ มันจะทำให้ภูมิต้านทานของเราทำงาน drop ลงได้ถึง 75% เลยนะ เนื่องจากโดยปกติแล้วภูมิต้านทานของเราจะทำงานดีเมื่อได้รับวิตามินซีเข้าไปค่ะ แต่ถ้าหากว่าในจังหวะนั้นมีน้ำตาลลงไปในกระแสเลือด ภูมิต้านทานของเราจะเข้าใจผิดไปโชกน้ำตาลเข้ามาใส่ตัวทำให้การทำงานของเขาเนี่ย drop ลงได้ถึง 75% คิดดูว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยเจ้าโคโรนาไวรัสมันลงมาพอดีเนี่ยภูมิต้านทานของเราก็สู้มันไม่ได้นะคะ ดังนั้นหลีกเลี่ยงของหวานให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ อันต่อมาที่ตับไม่ชอบนะคะ คือไขมันขาแข็ง นั่นก็คือของทอดทั้งหลายนั่นเอง ช่วงนี้พยายามอย่ากินของทอด ส่วนใครที่เซียนอยากกินของทอดจริงๆนะคะ ให้ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าว เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถือว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว และไม่ใช่แค่ของทอดนะคะ ไขมันที่มาจากเนื้อสัตว์ในช่วงนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงเหมือนกัน อันสุดท้ายที่ตับไม่ชอบคือแอลกอฮอล์ค่ะ บอกเลยนะคะทุกคนว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปถอนอยู่บ้านช่วยชาติกันก่อนนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนอกจากจะทำให้เซลล์ตับอักเสบแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราอ้วนขึ้นได้ด้วยนะ เพราะแอลกอฮอล์ก็มีแคลอรี่นะจะบอกให้ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ พวกอาหารที่มีสารพิษสารเคมี และการกินยาที่มากจนเกินไป ตับก็ทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน อาหารที่มีสารพิษสารเคมีคือพวกอาหารแปรรูปทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อาหารแช่แข็งที่ต้องเข้าไมโครเวฟใช่ไหมไส้กรอกลูกชิ้นอาหารกระป๋อง น้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลัง อะไรพวกนี้นะคะ ถ้ากินเข้าไปภูมิต้านทานตกลงแน่นอน เนื่องจากว่าเขาผสมทั้งน้ำตาลทั้งความเค็มอะไรต่างๆ เข้าไปเยอะมากๆเลยนะ ทุกคนรู้ไหมว่าความเค็มจะทำให้เซลล์ของเราเนี้ยติดเชื้อเพิ่มได้ง่ายมากขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าอาหาร processed food พวกนี้มันจะลงมาพร้อมกับพิษที่เยอะใช่ไหมคะ พวกสารกันบูดสารกันเสียอะไรต่างๆ พวกนี้และมันจะมาพร้อมกับการปรุงแต่งรสจัดที่มันมีความเค็ม เนื่องจากเขาอยากให้เราอร่อยค่ะ ทีนี้พอสารพิษมันลงมาเนี่ยมันจะทำให้เซลล์ของทุกคนนะเสียหาย เปลือกเซลล์ของทุกคนเนี้ยมันก็อยู่ของมันดีๆนะคะ แต่พอมันเจอสารพิษมันจะทำให้เปลือกเซลล์ทุกคนเนี้ยมันเหมือนกับปริแตกออกมา เขาเรียกกระบวนการนี้ว่า lipid peroxidation นะคะ พอเปลือกเซลล์ทุกคนมันปริมันแตกออกมาเนี้ยโซเดียมที่เยอะจากอาหารเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทะลักเข้าไปภายในเซลล์ ทีเนี้ยการฟังก์ชันและการทำงานของเซลล์จะผิดปกติทันที เมื่อไหร่ที่มีเซลล์ใดก็ตามติดเชื้อส่วนใหญ่ก็มีพวกสมุนไพรฤทธิ์ร้อน กินแบบนี้จะอุจจาระออกได้ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถดูแลลำไส้ของเราได้ด้วยการกินอาหารที่มีพรีไบโอติก นั่นก็คือพืชผักนั่นเองค่ะ พยายามกินอะไรที่มีไฟเบอร์ เพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ และยังสามารถกินอะไรก็ตามที่มีโปรไบโอติก นั่นก็คือการกินอะไรที่มีจุลินทรีย์ตัวดี ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตกิมจินัตโตะอะไรต่างๆ แต่ว่าโยเกิร์ตนะคะยาดาแนะนำโยเกิร์ตที่มาจากพืชนะ ไม่แนะนำโยเกิร์ตที่มาจากนมวัวนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงวัวตัวนั้นยังไง ถ้าหากเขาเลี้ยงวัวตัวนั้นไม่ดี เขาจะใส่ยาปฏิชีวนะลงไปเยอะค่ะทำให้แบคทีเรียในลำไส้ของวัวเนี้ยมันจะมีแต่ตัวไม่ดีที่ดื้อยา เขาเรียกว่า superbug ทุกคน ไอ้พวกเนี้ยนะ ถ้ามันลงมาฝังรกรากในลำไส้ของเราได้เนี้ย ประชากรจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราจะเปลี่ยนนะคะ เราอาจจะไม่ได้รับตัวดีอย่างที่เราหวังเอาไว้ก็ได้ ดังนั้นแนะนำโยเกิร์ตจากพืช ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตถั่วเหลือง โยเกิร์ตมะพร้าว โยเกิร์ตอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ คนที่ลำไส้ดีนะคะ พวกภูมิต้านทานเนี้ยจะคอยผลิตกระสุนที่เรียกว่า IgA ออกมาดักโคโรนาไวรัสทุกวันทุกคน ไม่ว่าจะมาดักตามเยื่อเมือกที่จมูก เยื่อเมือกที่ปาก หรือว่าเยื่อเมือกที่ปอดอะไรต่างๆ พวกนี้พอไวรัสมันลงมาเนี้ยกระสุนพวกนี้มันดักก่อนเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีลำไส้ที่ดี ภูมิต้านทานของเราก็จะดีตามไปด้วยอย่างแน่นอนยาดามีงานวิจัยทั้ง 4 งานเลยนะคะ ที่เขาวิจัยกับเด็กอายุตั้งแต่ 3 ขวบไปจนถึงผู้สูงวัยอายุ 84 ปีเลยว่าการรับประทานโยเกิร์ตจะทำให้อัตราการป่วยของเราเนี้ยลดน้อยลงและหายไวขึ้นด้วยค่ะ อวัยวะอย่างที่ 3 ที่เราต้องดูแลให้ดี นั่นก็คือระบบน้ำเหลืองในร่างกายของเรานั่นเอง เนื่องจากระบบน้ำเหลืองในร่างกายเนี่ยเป็นทางเดินของประชากรเม็ดเลือดขาว และเป็นป้อมตำรวจที่ให้เม็ดเลือดขาวไปอาศัยอยู่ค่ะ การดูแลน้ำเหลืองให้ไหลเวียนได้ดีนะคะ ต้องใช้การขยับหรือการออกกำลังกายยาดาแนะนำให้ช่วงนี้ทุกคนเนี้ยไปออกกำลังกายเบาๆนะ อย่าออกกำลังกายหนักมากจนเกินไปค่ะ เพราะการออกกำลังกายที่หนักมากจนเกินไป จะทำให้เราติดเชื้อง่าย เนื่องจากมันจะไปลดภูมิต้านทานแก๊งกินน่ะที่เรียกว่า innate immunity เหมือนกับเวลาที่โคโรนาไวรัสมันลงมาเนี่ยค่ะ ภูมิต้านทานด่านแรกแก๊งกินจะออกไปกินเจ้าไวรัสก่อนเลย แก๊งนี้จะทำงาน drop ลงถ้าเราออกกำลังกายหนักมากจนเกินไป แต่ถ้าเราออกกำลังกายแบบพอดีพอดีนะคะ ในผู้สูงวัยที่อายุมากกว่า 60 ปีเนี้ยจะทำให้ภูมิต้านทานตัวที่เรียกว่า NK cell เพิ่มมากขึ้น เจ้า NK cell นะคะมีหน้าที่คอยสแกนเซลล์ที่ติดเชื้อ และสั่งให้เซลล์อันนั้นนะฆ่าตัวตาย เมื่อเซลล์นั้นฆ่าตัวตายการแพร่เชื้อก็จะน้อยลงค่ะ นอกจากนี้ยังอยากให้ทุกคนออกกำลังกายแล้วตากแดดไปด้วยนะคะ เพราะว่าการตากแดดจะช่วยจัดระเบียบภูมิต้านทานของเราใหม่ ไม่ทำให้เกิดการอักเสบจนเซลล์ปอดล้มตายมากจนเกินไป มันจะทำการลดความบ้าบิ่นของเม็ดเลือดขาว นั่นก็คือลดตัวที่เรียกว่า TH1 ค่ะทุกคน แต่มันจะไปเพิ่มตัวที่เรียกว่า TH2 ไอ้เจ้า TH2 เนี้ยมันฆ่าโคโรนาไวรัสได้อย่างนุ่มนวลมากกว่า คือ TH2 เนี้ยมันจะไปสั่งลูกน้องมันอีกทีหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า B cell บอกให้ลูกน้องผลิตกระสุนมากขึ้น ผลิตกระสุนมากขึ้น พอกระสุนมีเยอะขึ้น ไวรัสมันลอยตัวอยู่เนี้ยมันพยายามจะมากินปอดเราเพิ่มขึ้น มันก็กินปอดเราไม่ได้ เพราะกระสุนมันดักเอาไว้ก่อนค่ะ ดังนั้นการตากแดดจะเป็นการจัดระเบียบภูมิต้านทานที่ดีมากๆ และยังเพิ่มภูมิต้านทานแก๊งกินให้ทำงานได้ดีมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ตากแดดสักวันละประมาณ 15-30 นาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆถามว่าให้ตากแดดช่วงไหนถึงเพิ่มภูมิต้านทานได้ดี จริง ๆ แล้วให้ตากแดดช่วงเที่ยงนะคะ แต่สำหรับใครที่ทนไม่ไหวนะคะ ก็หาสักเวลานึงละกัน ขอให้ได้ตากแดดทุกวัน เราจะได้ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ตัวเองได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรง ผู้ติดเชื้อจะได้ลดน้อยลงค่ะ เราจะได้ออกจากบ้านกันได้เป็นปกติ ช่วยกันคนละไม้คนละมือให้ผู้ป่วยน้อยลงนะคะ กินอาหารที่ดีนอนหลับพักผ่อนให้ดีด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ